การสั่งการยังไงเกี่ยวกับปัญหาน้ำ
ไม่ต้องถาม เรื่องน้ำนะก็ได้สั่งการไปที่กทมกับที่คสชแล้วให้ไปช่วยกันดูแลผมเตือนไปแล้วว่ามันจะมีพายุ ฤดูร้อนเข้ามาตั้งแต่สัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วมาแล้วด้วยซ้ำไปนะแต่หน่วยงานต่างๆเนี่ยรับผิดชอบกันแค่ไหนเดี๋ยวผมกำลังไล่ตรวจสอบอยู่นะ ตอนนี้กำลังให้ตรวจสอบไปที่กทมด้วยนะว่าทำไมมันปัญหาการระบายน้ำมาอยู่ที่ตรงไหน แล้วมาตามแก้กันแบบนี่ไงนี่คือปัญหาของประเทศไทยเหรอเนี่ยทำงานแบบเชิงรับกันตลอดอ่ะ มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น นะวันนี้คสช.ก็มองไปวันข้างหน้าโน่นทำไงน้ำจะไม่ท่วม ไปบริหารจัดการน้ำทั้งระบบโน่นไม่ใช่ทำแก้ปัญหาแบบนี้ไม่เอานะก็วันนี้ก็เมื่อกี้ก็ได้สั่งให้ทางรองนายกรัฐมนตรี ฝ่ายความมั่นคงไปดูด้วยนะเพราะดูแลในเรื่อง ทุกสุขช่วยกันนะก็ให้มหาดไทยมาเทยก็ดูกันหมดมหาดไทยเขาก็เตรียมการต่างจังหวัด การช่วยเหลือคสชทหารเขาก็เตรียมไว้ แต่ทำไมน้ำมันขังได้ไม่รู้ นะเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีรายงานว่าอะไรหม้อแปลงมันระเบิดต่างๆทำให้ปั๊มไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้มันต้องแก้ปัญหาให้ได้ ทหารเนี่ยทำอะไรมาเนี่ยคิดมันต้องมีมาตรการที่สองดิที่จะแก้ไขนะเอาละเรื่องน้ำ กำลังแก้อยู่คราวนี้มันเป็นก็ยังโชคดีที่มันเป็นพายุฤดูร้อนนะนะ มันก็อีกสามสี่วันมันก็จะผ่านพ้นไปขึ้นไปทางเหนือนะก็จะค่อยๆไล่ไปทางเหนือเรื่อยๆมาเตือนประชาชนทางด้านเหนือๆนะเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนต่างๆก็ให้เตรียมไว้ด้วยนะก็อย่าให้ไปตกตรงที่มัน ไฟไฟไฟมันไหม้อยู่นะมันจะดับสักทีนะทุกหมดเกิดจากคนทั้งนั้นแหละ แล้วรัฐบาลมันก็ไม่เข้มแข็งที่ผ่านมานะวันนี้พยายามทำมันก็แก้ไม่ได้ภายใน เจ็ดแปดเดือนนี่หรอกนะก็ค่อยๆทำไปแต่วิธีการต่อไปก็คือจะต้องเข้มงวดกับเจ้าหน้าที่ข้าราชการทุกคนนะครับว่ามันทำงานกันยังไงนะ เพราะฉะนั้น เรื่องต่อไปเรื่อง ถามมาที่เร็วๆเรื่องอะไร
เรื่องการช่วยเหลือคนงานที่คนเกี่ยวเรือที่ถูกเกาะที่
ทำมาตลอดนะนะทำมาตลอดอะ
อินโดค่ะ แล้ว
ครั้งที่แล้วก็เอามายี่สิบหกคนที่เกาะมน นะไอ้ขั้วหนึ่งไปโดนโจรปล้น
ตอนนี้มันมีเพิ่มเกาะเป็นบรูไนค่ะ
อย่าเพิ่งขยายกันมากนะผมอยากให้สื่อเนี่ยนะ เวลาไปได้ข่าวอะไรมาเนี่ยก่อนที่จะออกบางข่าวมันเป็นอันตรายกับประเทศอันตรายไหนรู้ไหม รู้ไหม
เรื่องความมั่นคง
ความมั่นคงตรงเนี้ยคืออะไรเนี่ยไอ้เรื่องข่าวไอ้ที่เนี่ย ผมเข้าใจแล้วทำไมรัฐบาลที่ผ่านมาไม่ทำจะให้ผมทำทุกอย่างเลยให้เสร็จในเวลา แป๊บเดียวแล้วก็ไล่ผมไปมันได้ที่ไหนเล่าก็เจรจามาตลอดพูดคุยกันอยู่เนี่ย ทำไมจะเกิดเหตุไหมถ้าตีข่าวเรื่องออกไปเกิดอะไรรู้ไหม ปัญหาการค้ามนุษย์ ไอ ยู ยู แล้วถ้าเขาไม่ซื้อไม่ซื้อปลาสองแสนกว่าล้านเนี่ยคุณรับผิดชอบกันนะไอ้พวกตีข่าวเนี่ย มีอะไรผมก็ฟังอยู่แล้วก็มาพูดมาบอกเจ้าที่วันนี้รัฐบาลรับฟังปัญหามาพูดก่อน ถ้าไปตีอยู่แบบนี้มันเหมือนกับว่าประเทศไทยใครเสียประเทศไทยเสียไหมหรือผมเสีย คนไทยทั้งประเทศเสียหายนะผมบอกเลยไอ้ฐปนีย์เนี่ย มาหาเจ้าที่เขา ไปพูดอยู่เรื่องอยู่ข้างนอกมันได้อะไรขึ้นมา ถ้าผมทำผมไม่ได้ทำเพราะฐปนีย์ ผมทำเพราะว่าผมจะทำ รู้หมดอะใครอยู่ที่ไหนยังไงผมถามว่ามันง่ายไหมล่ะ อันที่หนึ่งอันที่สองผิดกฎหมายหรือเปล่า ไม่ยอมรับอะไรสักอย่างเลยแล้วจะเอาแต่สิทธิเสรีภาพจะไปไหนก็ได้ไง จะไปประเทศโน้นประเทศนี้ก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีใบอนุญาตหรือเปล่า เออเรือมีคนละสี่ห้าลำชื่อเดียวกันได้ไหมเหล่านี้ รัฐบาลนี้กำลังขึ้นทะเบียน ขึ้นทะเบียนเรือติด จี พี เอส เรือ จับปลาที่ไหนมาต้องแสดงให้เห็นด้วยไปจับที่ไหนมาไม่ใช่นอกน้ำไปในพื้นที่ที่มันถูกต้อง เออคนงานก็ต้องก็ต้องมี อะไรคนงานก็ต้องมีใบอนุญาต ไม่งั้นก็ถูกหลอกอย่างที่ว่าเนี่ยก็มันถูกหลอกไปแล้ว แล้วผมถามมันหลอกสมัยผมหรือเปล่า ก็วันนี้แก้ทุกอันอยู่เนี่ยมันแก้ได้ไวไหมล่ะ อ่ะจบตรงนี้พอละต่อไป
ท่านนายกเมื่อวานเนี่ยเห็นมีท่านประวิตรกับหม่อมราชวงศ์ปรีดีาธรขึ้นพบเนี่ยได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำงานหรือว่าเรื่องอะไร
เรื่องอะไร ไม่มี เราปรึกษาเรื่องงานการทำไมจะทะเลาะอะไรกันนักหนา ทำไมอยากให้ทะเลาะกันหรือไง
ไม่
เห็นเถียงกันเหลือเกิน ไอ้นี่ทะเลาะไอ้โน่นไอ้ทะเลาะ ทะเลาะมีผมทะเลาะได้คนเดียวถ้าใครบกพร่องผมก็ตำหนิเขา ทำดีผมก็ต้องชมเขา แล้วก็เรียกมาหารือกันมีแค่นั้นมันจะมีอะไรต่อไปกว่านี้วะแต่ก็รู้นะ
มีการไปโยงถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการปรับครม.ปรับทีมเศรษฐกิจอะไรพวกนี้ด้วย
ผมไม่เคยมีใครพูดเลย ก็พวกคุณนะพูดทั้งนั้นแหละ ปรับก็เราปรับก็มันปรับแล้วเออแล้วมันดีขึ้นก็ใช่แต่ผมถามสถานการณ์วันนี้เนี่ยการปรับคนเนี่ยมันจะมันจะทำให้แก้ปัญหาได้ไหมผมถามดิ ตอบมาดิ ถ้า หนังสือพิมพ์คุณเนี่ยถ้าจะให้ขายดีไอ้นักข่าวนี้ออกไป ไอ้บรรณาธิการนี้ออกไอ้นี่ออกมันจะดีขึ้นไหม มันไม่ได้แก้ปัญหาง่ายขนาดนั้นประเทศชาติมีคนตั้งเกือบเจ็ดสิบล้านคน ใช่ไหม มีปัญหาอยู่ร้อยกว่าเรื่องตอนนี้ขึ้นมาพันกว่าเรื่องแล้วมั้ง นะ แทนที่จะช่วยกันเออวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่รัฐบาลนี้มาแบบนี้ ก็ไปรวมพลังคนให้ได้มาช่วยกันแก้ปัญหารวมทุกพวกไม่ใช่ตีให้มันแตกไปทุกเรื่องทุกเรื่องเหมือนรัฐบาลปกติ ไม่เข้าใจกันหรือไง นะเสรีภาพให้ก็ให้แล้ว เออทุกอย่างไม่เคยห้ามอะไรเลย ไม่มีใครเขาให้แบบนี้หรอก ผมจะดูอีกระยะนึงนะ นะเรื่องอะไรอีก
ท่านนายกคะเรื่องแถลงผลงานที่บอกว่าเลื่อนจากวันที่สิบเป็นวันที่สิบเจ็ดแล้วบอกว่าติดวันหยุดยาว
แล้วทำไม
กลัวพื้นที่ประชาชน มันอยู่ในช่วงหยุดยาวกลัว
พูดธรรมดายังไม่ฟังเลย ก็หาเวลาที่มันฟังอ่ะที่พวกเธอฟังไม่ใช่มันขอโทษ พูดทุกวันยังไม่ฟังเลยมันจะไป พูดวันหยุดใครจะฟังอ่ะ เธอจะฟังป่ะ ก็ช่างคุณคุณก็ไปแถลงเอาเอง ผมจะแถลงว่ามันของผมอ่ะ
เห็นบอกว่าจากนี้ไปจะ
อย่ามาบังคับผมนักหนา
เห็นว่าจากนี้ไปจะให้ทุกกระทรวงมีการ
บอกมาตั้งนานแล้ว
ใช่ไหมคะ
บอกตั้งนานแล้ว
แต่ว่ายังไม่ทำเลยตอนนี้ก็คือ
เขาไม่ได้ไม่ทำเขาทำแต่พวกเธอไม่เคยสนใจเขาเธอสนใจฉันคนเดียว
ท่านนายกครับบรูไนเรื่อง
ท่านเป็นนายก
เอาละ
ประเด็นเศรษฐกิจนี่มีอะไรที่เราจะไปหารือเรื่องความร่วมมือบ้าง
มันก็หาทุกประเทศนั่นแหละนะทุกมิตินะการค้าการลงทุน นะการพลังงาน เรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการมันหลายเรื่องมันไม่ใช่ทำเอ้ยไปหาเรื่องเอ้ยเอาอย่างนี้นะทำกันนี้ ใช่ที่ไหนเล่า รู้ไหมการทำงานเขาทำยังไงมันต้องตั้งคณะกรรมการมีคอมมิตี้มาคุยกันกฎหมายว่ายังไงแต่ละประเทศเหมือนกันไหมไม่เหมือนแก้กฎหมายก่อน มันถึงต้องมีการ เอ็ม โอ ยู ทำอะไรไปเรื่อยๆจนกว่าจะพูดกันรู้เรื่อง ทั้งสองประเทศพอใจกัน แล้วคนทำไม่ใช่รัฐบาลเพราะผมไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ นักธุรกิจเขาคนทำ ถ้าเขาพอใจเขาก็ทำที่ตกลงเนี่ยถ้าไม่พอใจเขาก็ไม่ทำมันต้องหาข้อพอดีอ่ะนะพอใจซะมั่งนะการทำงานอ่ะต่อย ถามมาไม่ถามฉันจะพูด แล้ว
ท่านนายกเตรียมที่จะพูดอะไรคะ เตรียมจะพูดอะไร
ไม่ต้องรู้อ่ะ ถามมาเลย
ยกกระดาษมาหลายรอบแล้ว
ก็ฉันจะพูดเธอก็ถามฉันอยู่นั่นไง
ก็เชิญเชิญนายกพูดค่ะจบแล้วจบแล้วจบแล้วท่านนายกพูดเลย
จบไปยังอ่ะ รอไปแล้วเลิกถาม เรื่องการพิจารณาคดีต่างๆที่มันเข้ามาในวันนี้เป็นไปตามกลไกอย่าไปยุ่งกับมันมากนักสิ อะไรกันนักหนาผมไม่เข้าใจ ต้องเมื่อนี่ต้องเมื่อนั่นนะ ของรัชลีเธอเหมือนกันจะเปิดดูเมื่อกี้ดูไม่ได้สักหน้าเลย นะ หนังสือพิมพ์อะไรล่ะเธอทำงานหนังสือพิมพ์อะไร มันเป็นบ้าหรือไง เขียนอะไรก็ไม่รู้ทุกวัน จะเอาอะไรนักหนามันเก่งนักหนามาบริหารมาสมัครเป็นสสนะไอ้ไอ้ชัชวาลอะไรไอ้โสพลอะไรพวกนี้ นะ เนี่ยรัฐบาลนี่พูดจาแบบเนี้ยนะแต่ว่าผมก็ว่ามัน ยังไงก็รับอยู่แล้ว แต่ผมเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เป็นนายกแล้วที่ไม่ใช่มนุษย์ ต้องมีจิตใจบ้างชีวิตจิตใจนะ
ท่านนายกที่พูด
การพิจารณาคดีเนี่ยอย่าไปสนใจให้เขาเดินหน้าเข้าไปเข้าบริธรรมอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์นะ มันก็ทำงานไม่ได้ผมถามที่ถ้าเราไปคล้อยตามไปมาอย่างเงี้ยศาลเขาก็ลำบาก ผมถามว่าฝ่ายต่อต้านกระบวนการธรรมวันนี้ยอมรับอะไรบ้างสักอย่างไหม ยอมรับความผิดอะไรบ้างอย่างยัง ผมก็ไม่ว่าเขาผิดเขาเป็นผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาก็ไปสู้คดีแต่ไม่ใช่มาสู้นอก นอกอะไรนอกศาล แล้วเธอก็ไปขยายความให้เขาไปเรื่อยเปื่อยเวลาเขาตัดสินไม่ผิดเนี่ยทำไมไม่โวย ผมถามดิ พอเขาผิดอ่าโวยแล้วไม่เป็นธรรม และความผิด อื่นๆที่ยกยกฟ้องยกอะไรไม่พูดอ่ะ ไอ้นี่มันได้ที่ไหนล่ะคนเหล่านี้มันใช้ได้ไหมผมถามนิ นะ ไปฟังเขาหน่อยรอศาลเขาทุกเรื่อง
อันนี้คือคดีอะไรคะท่านนายกคะ
เออถามเหมือนไม่รู้เนี่ยอันนี้ก็
อ๋อ
คดีอะไรเราคดีอะไร
คดีคดี
การเมืองก็แหละ
คดีการเมือง
ก็การเมืองไง
คดีการเมืองใช่ไหม
การเมืองก็รู้อยู่แล้ว ต่อไปอะไร
ท่านนายกคะ
เรื่องเศรษฐกิจวันนี้ทุกคนเนี่ยนะมาโวยวายกันไปหมดภาคโน้นภาคนี้ผมถามแล้วมันจะรวมกันได้เมื่อไหร่ รวมมาเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังสั่งให้รองนายก สองท่านเนี่ยไปเรียกมา จะก่อสร้างอะไรมาถามที่มันยังไงกันแน่ธนาคารทุกคนเอากิจการของตัวเองมาพูดหมด ตัวเองปัญหานี่ปัญหานี่ปัญหานี่ก็กำลังแก้ให้ยังไงแล้วในภาพรวมตัวเองก็ต้องเข้าใจ ไม่ใช่จะเดินหน้าเหมือนปกติถ้าปกติมันไม่มีวันนี้หรอก แล้วที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันฐานรากความความมั่นคงแข็งแรงของหน้าสิ่งมันมาจากใครทำไหม แล้วมันจะเกิดขึ้นภายในแปดเดือนผมได้ไหมแปดปีไม่รู้จบหรือเปล่าเลย ปัญหาที่หมกไว้เนี่ย เข้าใจเท่าบ้าง เพราะฉะนั้นอย่ามาโวยวายตรงนี้นะ ผมกำลังทำภาพต่างประเทศในประเทศ เชื่อมต่อกันด้วยเขตเศรษฐกิจชายแดนเชื่อมต่อกันด้วยการค้าขายอาเซียน มันง่ายไหม แล้วมันทำแบบนี้ไหมมันทำห่วงโซ่อย่างนี้ไหมไหม ทำวางแผนเรื่องการทำ connectivity ถนนเส้นทางรถไฟที่เป็นเรื่องเป็นราวไหมน้ำเนื้อมีไหม ทำให้ทั้งหมดแล้ว นอนมันไปตกหกห้านนผมก็ไม่อยู่แล้วมันจะทำต่อหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เลย นะ พอจะมีกลไกต่างๆเพื่อให้ทำต่อก็ไม่ยอมอีกจะกลับมาที่เก่าอยู่นั่นแหละ ไอ้พวกเราก็คอยตามไปเรื่อยเขียนไปเรื่อยอ่ะ มันยิ่งทำให้สังคมแตกแยก แล้วผมจะได้อะไรขึ้นมาที่ผมมาทำเนี่ยในเมื่อผมไม่ใช่การเมือง ผมไม่ได้ผลประโยชน์ผมไม่ได้มีธุรกิจ นะ ไม่ได้มาทวงอะไรหรอก ไม่ทวงผมทำให้คนไทยถ้าใครมันไม่เข้าใจก็มันไม่ใช่คนไทยนั่นแหละ นะช่วยกันสื่อจากนี้ผมจะดูทุกสื่อ แล้วจำเป็นผมก็จะใช้อำนาจผม ทุกคนน่ะ
หมายถึง
ไม่ได้ ไม่ได้ให้มาไม่วิจารณ์ได้แต่เข้าใจซะหน่อยเข้าใจป่ะ เขามีอยู่ไหมเหรอคำสั่งของชก็มีอะไรก็มีเดี๋ยวนี้ลืมไปหมดแล้วลืมไง สบายเกินไปแล้วมั้ง
ท่านนายกครับหมายถึงว่าถ้าสื่อเสนอข่าวในลักษณะที่ทำให้เกิด
สร้างความแตกแยก
จะจะมีบทลงโทษหรือยังไง
สร้างความแตกแยกให้สมาคมสอบมา และสมาคมถ้าไม่เรื่องเดี๋ยวผมจะให้คณะคนสอบต่อ เอาขึ้นมาตีที่ไอ้เรื่องนี้มันแตกแยกหรือเปล่าถ้ามันวิจารณ์ทั่วไปผมไม่ว่าติติงนิดหน่อยผมก็รับได้นะแต่ถ้าพูดทั้งหมดล้มเหลว มันล้มเหลวได้ยังไงวะก็เก่ามันยิ่งกว่าล้มเหลวอ่ะ มันยิ่งกว่าล้มเหลวขึ้นมาเป็นล้มเหลวแล้วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นคิดแบบนี้สิ
จะถึงขั้นปิดเลยไหมคะท่าน
ไอ้นี่จะมาหาเรื่องถ้าไปลบกับเธออีก
อันนี้บทลงโทษนี่พอจะบอกไหมคะว่าคือจะเป็นยังไง
ประหารชีวิตบ้าง ศาลส่งเดชไปได้ ก็อย่าทำดิ ระวังหน่อยที่มีวิจารณญาณหน่อย มีจรรยาหน่อยจรรยาบรรณเนี่ยจรรยาบรรณสื่อที่อยากได้กันนักหนา ให้ไปแล้วมันก็ใช้ไม่เป็น ไม่รู้จักอะไรที่มันต้องเป็นความร่วมมือขอร้องประชาชนค่อยร่วมกัน อะไรเป็นความขัดแย้งไอ้สงบก่อนเลยวันนี้เขากำลังทำงานอยู่ แบบนี้ไม่เคยเห็นสักฉบับเลยไม่มี มีน้อยมีบางท่านเท่านั้นแหละมีบางคนน่ะ ไม่ต้องขอให้เชียร์หรอก ต่อไปเรื่องอะไรเรื่อง
เรื่องคนพิการค่ะท่านนายก
ทำไม
จะมีแผนรองรับช่วยในการขายตู้อะค่ะ
โอ้โธ่ ใครเข้าไปเลิกคนพิการถามไอ้แบบไม่มีความคิดเลยอะ
เมื่อวานเขามาเรียกร้องที่
ก็เขาไม่เข้าใจไงก็เธอเถียงกันไปกันมาจนมันงงไปหมดแล้ว
ตรงนี้ท่านนายกมีแผนรองรับช่วยเหลือเขายังไงคะ
เขามีตั้งนานแล้วเขาจะสั่งอะไรผมต้องมีแผนว่าจะทำยังไงแล้วผมนึกถึงคนทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เนี่ยลอตเตอรี่เนี่ย วันนี้ลอตเตอรี่มันทำไมต้นทางมันออกมา หกสิบห้าสมมติ กว่าจะผ่านในห้าเสือห้าสิงห์ทิ้งราชเนี่ย ก็เข้าไปเจ็ดสิบแปดสิบแล้วแปดสิบมั้ง แล้วไปต่อได้ไปเก้าสิบไปร้อยก็เป็นที่มันตลอดอ้าวแบ่งต่อไปโควต้าของคุณทิธิโควต้าของพิการไอ้ส่วนขายจริงก็ขายจริงไอ้ส่วนที่ไม่ขายจริง เพราะว่าไม่มีเงินเวลามันขายไปหมดเนี่ยไม่รู้จะไปคืนใครก็ไปขายคืนในห้าเสือนั่นแหละ โควต้าเหล่านี้กลับไปที่ห้าเสือหมดส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดอ่ะ ส่วนหนึ่งก็ไปเดินก็เหนื่อยพวกนี้เหนื่อย ก็กำลังแก้ทั้งหมดว่าจะทำยังไงหนึ่งก็ต้องหาเงินมาให้เขาคืนได้ สองทำไมจะขายปลายทางแปดสิบมันก็ต้องดูต้นทุนเท่าไหร่ต้นทุนหกสิบห้าได้ไหม อาจจะต่างกันว่าต้นทุนในกรุงเทพต้นทุนต่างจังหวัดต้องต่างกันเพราะการเดินทางค่าบริการต่างกัน ถ้าต่างจังหวัดกำไรสิบบาทได้ไหม สมมติออกเจ็ดสิบขายแปดสิบ ออกจากนี่ให้เจ็ดสิบแปดสิบในกรุงเทพเท่าไหร่ไม่รู้ก็ให้มันกำไรให้มันสัดส่วนเท่ากัน การไปรับสลากรับที่ไหน รับที่โน่นที่อะไร ที่อะไร สำนักไอ้สำนักงานสลากกินแบ่งใช่ไหม เออคราวนี้ไอ้โควต้าเดิมมี นิติบุคคลที่ว่าเนี่ยห้าหกเสือเนี่ยมันจะหมดเดือน กรกฎาคม ผมไม่ต่อสั่งไว้แล้วไม่ต่อไปว่ากันใหม่โควต้าไปพิจารณากันใหม่เอาโควต้าเหล่านี้มาเติมให้พวกเนี่ยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเอาไปขายที่ อะไรเซเว่นอีเลฟเว่นหรือใครอะไรด้วย ตัวนี้มาเป็นรับจ้างเฉยเป็นตัวแทนไปขายแปดสิบบาทก็ให้ค่าจ้างเข้าไป ใครรับมามาอีกหลายมาขายเนี่ยไม่ใช่ไปใครก็ซื้อได้เจ้าหน้าที่มันต้องลง มันเหมือนต้องทำมันต้องใช้เวลาในการทำตรงนี้ ไม่ใช่ซื้อเป็นขนมเป็นยาอมไม่ใช่ มันมาการควบคุมว่าไงเหรอ
ท่านนายกคะท่านนายกคะ
นี่ แต่ว่าอะไร
แล้วถ้าเกิดว่าเอาของไปขายในรถไฟฟ้าสะดวกซื้ออย่างเซเมันก็จะอาจจะทำลายอาชีพของคนที่เขาเดิน
ก็ไอ้ที่จะเดินขายผมเลิกอย่างเมื่อกี้ผมพูดมาเลิกป่ะ
ไม่เลิกแต่มันอาจจะเพราะว่า
ทำไม
ร้านสะดวกซื้อมันก็มีเยอะแล้ว
ก็เขาแล้วแต่จิตใจเขาไอ้นั่นยังไม่เกิดหรอกทีหลังมันยังไม่ได้ต้องไปดูกฎหมายด้วยยังไม่ออก เพราะฉะนั้นในเมื่อมันขายสองที่หนึ่งที่ต่างจังหวัดนะไปที่ ศาลากลาง ไปรับตรงนู้นไม่ต้องวิ่งมากรุงเทพเสียค่ารถ แล้วมาบอกค่าบริหารจัดการไปรับที่โน่น เข้าใจป่ะรับในราคาที่มันกำไรอ่ะแล้วก็รับไปขายต่อก็เหมือนเดิมมันแหละ โอเคไหมล่ะพอใจไหมเนี่ย
เขาเรียกร้องบอกว่าส่วนส่วนลดอยากได้สักสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้แล้วตอนนี้มันได้เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
ก็ฉันบอกนี่กำลังปรับนี่ไงเล่าจะตีหัวเลย
ท่านนายกคะท่านนายกคะวันนี้เนี่ยนักการเมืองเริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ว่า เขาทำอะไรไว้บ้างเขาทำอะไรไว้บ้าง
รัฐบาล เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเกี่ยวกับเรื่องระเบิดที่พบเสียงปืนอะไรเงี้ยโดยมองพูดในลักษณะเหมือนกับว่ารัฐบาลสร้างสถานการณ์
ทำไม ก็มันโง่ไง แล้วเธอเป็นโง่ตามเขาหรือเปล่าเรา
หนูถาม
แล้วจะทำไปเพื่ออะไร
หนูถามท่านนายก
ฉันทำไปเพื่ออะไร
ก็น่าจะ
คิดด้วย ด้วยไอ้ไอ้ความเป็นมนุษย์เนี่ย ฉันมาเนี่ยฉันไม่อยากให้เกิดเรื่องอย่างนั้นเลยฉันมาทำทำไม
คือ คือหมายความว่า
เพื่อฉันอยากจะอยู่
ไม่
เพื่ออะไร
ออกออกมาพูดตรงนี้จะมีการห้ามปรามอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะมันอาจจะมีผลกระทบต่อการกำลังทำรถแมพของนายก
จะเรียกเรียก
นี่ถามดีๆแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสนใจ
จะจะเรียกมารายงานตัวอีกไหมครับใน
ไม่สนใจเรียกมาหลายทีแล้ว
และอย่างนะคุณณัฐ
จะเรียก
แล้วถ้าเรียกมาแล้วทำไงเรียกมาแล้วพอไม่ปล่อยแล้วว่าไง
วุฒิที่ออกมา ก็ไปฟ้อง
ละเมิดสิทธิ
ไปฟ้องนายก
ก็มีอยู่แค่นี้ตัวไอ้คน เฮงซวยพวกนี้พอละ
ท่านนายกท่านนายกท่านนายกยังยัง
ท่านนายกคะอธิบายนิดนึงได้ไหมคะวันก่อนที่ท่านนายกพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งปลายปีอะ
ปลายปีผมพูดเร็วผมพูดมาหลายครั้งคุณก็ถามอยู่นั่นแหละรัฐธรรมนูญออกปลายปีนั่นแหละคือเริ่มกระบวนการเลือกตั้ง ผมพูดรวบไปหน่อย ทำไมมันจะต้องนักหนาในเลือกตั้งเนี่ยมันจะเป็นสไตล์กันหรือไงผมไม่รู้มันคือการแสดงออกถึงประชาธิปไตย มันก็จะกลับแบบเดิม ใครคิดว่าจะไม่ใช่ รัฐธรรมนูญจะออกได้ไหมไปโน่นไปทำตรงโน้นกันมา แล้วผมบอกแล้วผมไม่ท้อแท้ไม่มี มีแต่โมโหมากขึ้น
วันนี้โมโห
แล้วผมสู้ทุกอย่างนะผมบอกไว้เลยอย่ามาพูดอะไรให้ผมท้อแท้ไม่มีท้อแท้
ดูนะถ้าทาง
คนไทยเยอะแยะหกสิบกว่าล้าน
ทำไม
เจอเจอ
ท่านมา
ไปไปไป
เจอกระแสเยอะๆแล้วท้อไหมคะท่านนายก
ไปอ่านอะไรมาลง
อะไรนะ
ทำไมท่านดูวันนี้ท่านดูดุดันจังเลยคะ
ทำไมอ่ะ
แปลกๆไปอะค่ะทำไมต่างประเทศปกติก็อารมณ์ดี ดูแล้วรัฐธรรมนูญจะผ่านไหมท่าน
ไม่รู้
เจอแต่เจอแต่เรื่อง
ท่านนายก
อย่าดิ
หนักๆหลักๆเจอแต่เรื่อง
ฮะ
เรื่องเรื่อง
หนักๆมันเริ่ม
ทำไม
ท้อบ้างไหม
ทำไมทำไมทำไม
หลักๆที่เจอแบบ
ถ้าท้อนะถ้าเป็นคนท้อง่ายมันไม่เข้ามา บอกว่า
ท่านนายกเขียน
ยิ่งเป็นอย่างนี้ฉันยิ่งอยู่นานจะบอกให้
ที่เขียนไว้นี่
ยังฮึกเหิม
หมายถึงมีประเด็นไหน
ไม่บ้าเหลิมอะไรบ้างเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
มีประเด็นไหนที่เขียนจดไว้แล้วยังไม่ได้พูดไหมคะ
ฉันพยายามสงบอยู่แล้ว อะไร
มีประเด็นไหนที่ท่านจดไว้แล้วยังพูดไม่ครบไหมคะเชิญ
ท่านนายก
พอแล้วพอแล้ว
ท่านนายกไป
เวลาจะไปได้
ไปอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับไหนมาคะถึงอารมณ์
เมื่อเช้าเนี่ย
หนูไม่กล้าจะถามอะไรกลัวโดนประหาร
อืม
อยากจะถาม
ไอ้เครื่องมหารหัวสุนัขอะไปมา ไอ้มันจัดการกับสื่อกัน
เป้าหมายได้
รักกันอยู่แล้วไม่มีปัญหาช่วยหน่อยช่วยหน่อยอย่าไม่ใช่ให้แก้ตัวให้ผม ไปสร้างความรักความสามัคคีไหนๆเรามีแล้วเอาวิกฤตให้มันเป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่วิกฤตเป็นวิกฤต
ทำไม ทำไมท่านนายกไม่มองการวิจารณ์เป็นไอ้การวิจารณ์เป็นเป็นในทางบวกบ้างล่ะคะ
ก็ถูก เธอไปดูคำวิจารณ์ของพวกเธอดิ นั่นแหละทางบวกเหรอวะ ฮะ
ก็ ทำให้
ถามว่าชาติศาสนาพระกษัตริย์เนี่ยพลเอกประยุทธ์จะทำได้หรือไม่ก็เข้ามาวันนี้ก็เพื่อนั่นแหละก็ถามทำไม สร้างสรรค์ตรงไหนวะ โอ้ ไปหยิบมาดิหยิบมาที่ตีกันมาให้มันดูหยิบมา ในรถหยิบมา เอามาสักที แต่เดี๋ยวจะตัดสินที่ว่าไอ้ที่มันเขียนดีไหม
ใครนะ
เดี๋ยวถ้าจะบอกว่าไม่ต้องไปซื้อ ตกงานให้หมด เรื่องภาษีวัด ก็บอกไปแล้วว่าปีห้าแปดยังไม่ขึ้นแน่นอนก็ถามก็อยู่ได้
ขึ้นหกหนึ่ง
เขียนกลับไปกลับมาอยู่ได้
หนึ่ง
เออ มันรีดเลือดกับปูรู้อยู่ว่ามันจนน่ะ รัฐบาลนี้เข้ามาดูแลคนจน แต่คนจนก็ต้องอยู่ในระเบียบไม่ใช่จนแล้วทำอะไรก็ได้ขายของไหนก็ได้แต่กำลังจัดระเบียบอยู่เข้าใจไหมธุรกิจสีเทาคืออะไรไหม ก็มันทำความผิดอยู่เงินมันก็พอพัดอยู่ตรงนี้ พอหยุดจัดระเบียบเงินมันก็หายไปนั่นแหละเศรษฐกิจที่มันแย่ลง แต่เงินมันแย่มันอยู่แล้ว ไม่ต้องมาพูดว่ามันแย่ลง มันแย่อยู่แล้วทำไมไม่แย่ไปดูโครงสร้างมันทำงานกันสิ อืมเรื่องภาษีที่ดินถึงตั้งผมเดี๋ยวผมกำลังสั่งกระทรวงคลังบอกไม่ต้องพูดแล้วยิ่งพูดยิ่งไม่เข้าใจ ก็กำลังทำอยู่ปรับให้มันเป็นสากลปรับให้มันเกิดความเป็นธรรมวันนี้เป็นธรรมไหมล่ะ ไปใครเรียนเด็กๆไทยไม่เคยเรียนเลขมา มาไง อรชรมาไง นี่แหละเธอแหละอรชรนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเงิน หมื่นล้าน กับหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคน ห้าล้านเท่ากันไหม นั่นแหละคือความแตกต่างความเท่าเทียมคือเราต้องทำทั้งความเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำให้ความเป็นธรรม ไม่ใช่อันนี้จะไปกรอกตรงนี้เท่านี้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้สมมติว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่ากันใครมีทรัพย์สินมากก็เสียมากทรัพย์สินน้อยก็เสียน้อย เข้าใจยัง ก็แค่นั้นแหละเธอจะเอาอะไรจะต้องไปเก็บไว้ก็ห้าสิบห้าสิบไปละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเก็บเธอ เปอร์เซ็นต์เดียว มันก็ไม่มันก็ต้องให้ความเท่าเทียมคนในประเทศไทยเพราะท่านเป็นประชาธิปไตย เขาลงทุนเขาทำกันค้าขายมาทำงานธุรกิจมันลงอีก ผมไม่ได้ไปเอื้อใครเขียนสมเด็จ ภาษีถึงบุกสร้างภาษีบ้านพักเข้าใจแล้วใช่ไหมวันแรกเห็นลุมด่ากันนักว่าเออออกอย่างนี้อย่างนั้นไม่เป็นไรวันนี้เขียนใหม่แล้ว อยากให้นายกกล้าออกภาษีตัวนี้ไอ้หนังสือพิมพ์เดิมนั่นแหละ พวกเธอแหละ วันนี้จะกล้าหรือเปล่าเป็นประโยชน์ วันแรกขอให้กูได้ค้างเถอะ ไม่เข้าใจอ่ะ ทำอะไรก็ไม่ได้จะทำทำทำไม บังคับใช้กฎหมายไม่ได้มีประชาธิปไตยแบบผิดๆมาเนี่ยไม่ได้หรอกนะ แล้วก็สร้างไอ้กระแสค่านิยมต่างแล้ว ผมถามว่า ถ้าทุกคนมีเศรษฐกิจดีกว่านี้มันน่าแปลกแสดงว่า ธุรกิจที่มันผิดกฎหมายยังอยู่ สองก็คือที่เขาทำมาแล้วดีทั้งหมด ผมก็ไม่ต้องเข้ามาใช่ไหมเล่า ไปดูดิไปถามดิ ที่อยากไม่อยากให้ฟังผมเนี่ยเพราะผมลงรายละเอียดไม่ได้มาแต่ยิ่งผมตอบได้หมด เดี๋ยวท่านหาว่าผมอธิบายคนเดียวรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้เรื่องไม่เป็นนายกเว้ย อาจจะเป็นนายกที่รู้เรื่องมากสุดก็ได้ เพราะสั่งทุกเรื่องทุกกระทรวง เข้าใจป่ะไม่ใช่ใครเสนออะไรมาต้องเป็นตุกเดชด้วยไม่มีอยู่แล้ว ถ้าผมไม่เห็นด้วยผมก็ไม่เซ็นไม่อนุมัติไม่เข้าคอรมอมันก็จบแล้ว อะไรกันนักหนาวะ ผมไม่ตามใจใครทั้งนั้นน่ะ นะอย่ามองว่าใช้ผิดผิด จะมาไล่ฉัน อ่ะเรื่องน้ำเรื่องรถไฟอะไรต่างก็เดินหน้าอยู่การเดินหมดอ่ะ พอยัง เฮ้ยทำไมเล่า
จบแล้ว เข้าใจหมดแล้วครับ เอามา
เอาละ ท่านไปช้าไปช้าเขาจะบอกพระราชนาทีว่าพูดเถอะ
เออ เอส ที วี
หลายฉบับหลายฉบับใครเครือมติชนอยู่ไหน เครือมติชนอยู่ไหน ไปดูเขียนให้ดี อยากเขียนอะไรที่มันเข้าข้ามฝ่ายโน้นมากนักนะผมบอกให้ รัฐบาลที่แล้วเนี่ยมติชนเนี่ยขายกระทรวงมหาดไทยทั้งหมดคุณไปลื้อดู กระทรวงมหาดไทยสั่งให้ซื้อเฉพาะมติชนเนี่ยผู้เธอที่ขายไม่ออก
ขอบคุณครับ